ดวงความรักของท่านที่เกิดในวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ใครนะคะที่กำลังมีความรักที่กำลังคบหาดูใจช่วงนี้ ความรักมันเหมือนนิ่งๆ อืดๆเอื่อยๆ ไม่มีการพัฒนาไม่มีการ action ใดๆหรือเปล่านะคะ หรือว่ากำลังนะคะ นัดเจอกัน อ่านะคะไพ่ใบที่สองนะคะ บ่งบอกเลยว่าคุณกับเขาเนี่ยนะคะ ถ้าคบกันแล้วเนี่ยกำลังพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะ ใครที่มีแฟนทางไกลนะคะ จะได้นัดเจอกันนัดพูดนัดคุยนัดนะคะ คบหาดูใจนะคะ ส่วนใครที่นะคะโกรธกันงอนกันจะกลับมาปรับความเข้าใจกัน ขอดูใบที่สามอ่า ช่วงนี้นะคะ ความรักไม่ชัดเจนเนาะนะคะ หมายถึงว่าความรักช่วงนี้ไม่หวานคิดมาก ต่อให้ปรับให้จูนยังไงนะคะ ก็ยังไม่เข้าใจกันอยู่ดีนะคะคำพูดการสื่อสารนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครมีแฟนต่างชาติเนี่ยนะคะ การนัดการเจอกันพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปได้ยากนะคะ ความรักเนี่ยอาจจะไม่หวานด้วยภาษาการพูดการคุยการเจรจาอาจจะไม่เข้าใจกันหรือความรักยังไม่ชัดเจนนะคะ คนที่คุณคบอยู่ดิวอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเขาอาจจะ ดูดู ดูไว้เผื่อเลือกความรักก็เลยค่อนข้างที่จะต้องรอ รอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะ นะคะ สรุปก็คือความรักของคนวันจันทร์นะคะ ถ้าคนที่มีคู่แล้วเนี่ยช่วงนี้ระวังคำพูดนะคะ จะทำให้คู่ของคุณน้อยอกน้อยใจ ไม่เข้าใจกันงอนกันโกรธกันหรือคิดถึงแฟนเก่าสำหรับคนที่เลิกรากันไปนะคะ อยู่กับความหลังอยู่กับความเก่า ส่วนคนที่เพิ่งคบหาดูใจเนี่ยช่วงนี้ความรักเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่มีการ action อะไรมากมายนะคะ เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ได้ทุ่มเทให้กันเท่าที่ควรนะ ความรักก็ยังไปไปมาๆอยู่นะคะ สรุปได้ว่านะคะ ในสัปดาห์นี้ความรักของคนวันจันทร์เนี่ยหนักไปทางเศร้าด้วยซ้ำนะคะ คิดถึงแฟนเก่า ความรักไม่ชัดเจน หรือเจอรักที่หลอกลวง หรือเจอรักที่ยังไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะ อย่าใจร้อนนะคะ